สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยจ้า
พยายามทิศรักต่างวัย
มื้อนี้มาอยู่ยืนพอวอที่หนองน้ำ
ยืนพะวออยู่ข้างหนองนะครับข้างหนองสำโรง
แม่น มารอบนี้ป๊าดโธ่พี่น้องน้ำขึ้นบักหลาย
หนอง มื้อนี้น้ำขึ้นบรรยากาศ
ใกล้
สดชื่นนะครับ
แม่นบรรยากาศสดชื่นเบิ่งน้ำมันใกล้จะฮอดล้นตาฝั่งแล้วนี่
น้ำคักละนะครับ
แม่น
น้ำมัน คือมันฝนตกเนาะฝนตก
แม่น เขาบ่ปล่อยบ่
ดีแล้วที่มันเก็บไว้แบบนี้มันบ่มีหม้องขาดดอก
อืม
เก็บไว้หลายๆน้ำยามนั้นมันสิได้ปล่อยไปเฮ็ดการเกษตร
อืม แต่ก่อนเพิ่นเห็นน้ำมันใกล้จะล้นแล้วเพิ่นก็สิปล่อยนะ
เพิ่นปล่อยหม้องนี้แถวนี้ล่ะที่ผมเคยพามินตาย่าง
อา
เลาะนี่ไปฮอดพู้นไปคุยหม้องเลาะๆเห็นบ่มัน
กลางน้ำ
หม้องมันสิมีเป็นก้านน้ำอยู่เห็นบ่
แม่น
หม้องขาวๆพู้นหม้องขาวๆมันเป็นอีกชุดหนึ่งที่มองจากหม้องขาวๆอะไรมาเนี่ย หั่นล่ะพาย่างได้เบิด
แม่น ตอนนี้น้ำมาฮอดพี้แล้วเดะ นี่
น้ำมันฮอดฝั่งแล้วนี่
ใกล้ๆเรานี่ <laughs> น้ำมาฮอดพี้แล้ว
มื้อนี้แดด เพิ่งท้องฟ้ามันแจ่มแล้วเดะ พู้นก้อนเมฆนะครับ
แม่น มื้อนี้ฝนบ่ลงเนาะ
มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ฝนบ่ตก
แม่นฝนบ่ลง บ่มีฝน
ก็มีคนมาเล่นข้างหนองคือกันนะครับผมก็มี
มาเล่นอยู่
นี่เห็นบ่ทางนั้น พู้นเขาเจ้ามาเล่น
ขี่รถมอเตอร์ไซค์อิหยังมา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ ลางคนก็เอาสาดเอาหยังมาปูสาดกินข้าว
ซื้อ แม่นซื้อแนวอยู่แนวมากิน
ซื้อหยังมากินข้าวชมหนองธรรมชาติเนาะ
แม่นแล้ว
คนส่วนมากเขาจะมักไปอยู่ต้นพู้นน่ะเห็น
อ้อต้นนั้น
พี่น้อง ต้นนั้น ที่ไปถ่ายอยู่ดีๆ
นี่มีกลุ่มหนึ่งอยู่หั้นนี่รถจอดอยู่หั้นเขากินข้าวอยู่หั้นแหละ
แม่นซุมก็มีซุมหนึ่งซุมเขาเจ้าไปอยู่พู้น
อืม
หาซิดเบ็ดลางคนก็มาหาซิดเบ็ด
อืม
อยู่เบิ่งห้วยเบิ่งหนอง มันก็มี บัว มีบัวหนึ่งดอก
แม่น ลงไปเอาไหม
ขอจักดอกเด้อ มิน
เจ้าไปเอาไหม
ขอจักดอกแหน่
<laughs> ข้อยมีแต่ข้อยสิขอเจ้าหั้นแหละ
ขอจักดอกติ
<laughs>
เอาเสียวจักดอก
เอาดอกเดียว
สิเอามื้อละจักดอก
นี่เอาดอกเดียวมื้อนี้
โอ้เอาดอกเดียวดอกเดียวพอแล้วนะ
แม่น ลงไปเอาไหม
จั่งใดก็มีดอกเดียวเขาก็เห็นบ่พี่น้องนี่
<laughs>
มีบัวใส่อยู่ซื่อโอ้ยจักซี้บ่ถูกดอก
มันเบิ่งบ่เห็น
มันกลับด้าน
แม่น <coughs>
มีบัวแดงอยู่ดอกหนึ่ง น้ำเบิ่งไอ้สะท้อนอยู่ในน้ำเนาะงามงาม เมฆงาม แดดแจ่มนะครับ พุ่น
อืม
ไปเบิ่งอยู่ทางพุ่นทางสนามปล่อยวาว
มีวาว
สนามปล่อยวาวสิอยู่ฝั่งพุ่น
แม่น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสนามปล่อยวาว
อันนี้
มันสงสัยมันบ่มีลมมันลงล่ะมันตกล่ะมันจะลงล่ะ
แม่นบ่มีลม
วาวมันจะลงล่ะ
เฮ้ยต้นหมากนี่เจ้าเคยกินบ่
หมากตากบ
หมากตะกบ
หมากตากบเคย
แต่กี้น่ะมักเด้
หอม
กินแบบที่มันบ่สุกดีมันสุกพอดีพอดีมันบ่ต้องแดงหั้นนะ
เห็นนกหรือว่าเขาเจ้าเล่นยิงแล่นไอ้แล่นว่าวไฟฟ้า กลุ่มนกอ๋อ
แล่นว่าวแต่บ่มีลมน่ะ
ลมบ่มีมันก็บ่ขึ้นโอ้พุ่นอันหนึงอยู่เทิงๆพุ่นเด้
แม่น
พุ่นอันหนึงอยู่เทิงๆใบเตยอยู่หั่นใบเตยกับน้องโพด
บ่ อืม
กับพ่อใบเตยอยู่หั่นนะครับไปแล่นว่าวอยู่หั่นล่ะแล่นอยู่หั่นซุมื้อ
อืม
พาเฮาไปเล่นสนามว่าว
บ่มีลมมันก็บ่เป็น
อันหนึงกำลังจะขึ้นน่ะ มันขึ้นยาก
อืม
ไป
ไปแล้วขี่รถเลาะอีกแล้วเนาะ
หาลอยอีกแล้วครับ
แม่น
ยามมื้อแลงมื้อนี้ ยามมื้อแลง
แม่น ก็บ่รู้ว่าเสียงไมค์มินตานี่มันจะอั่นกระแทกเสื้อบ่ <laughs> เอามาใส่ทางใน
ก็ใครกว่าลมพัดอยู่ดอก
แม่นก็ใครก็ลมพัดเนาะ
โอ้น้ำขึ้นหลายก็งามเด้
แม่น งาม มีแต่มันสิล้นตะฝั่งนั่นแหล้ว
โอ้ โอ้ยน้ำบ่แม่นกว้างๆบ่แม่นแคบๆเด้ครับหนองสำโรงนี่
กว้างสุดเลยปานว่าทะเล <laughs> เบิ่งสุดขอบตา
ซุมมักหา อยู่หากินนี่เขาเจ้าสิฮู้เด้
แม่น
น้ำหลายส่ำนี้เขาจะ หากินโดยวิธีใด
แม่นแหละ
โดยวิธีใส่มองใส่เบ็ดหรือใส่หยังจังซี่นะ
เมนูตายนะ ท้องฟ้าแหล่ๆเข้ามาอีกแล้ว เบิ่งก่อนนี่ก่อนทางหน้าเรานี่
ไป โอ้เนี่ย
เออแต่ว่ามันมาบ่
มันมาก่อนเดียว มันตกก็ตกก่อนนี่แหละมันก็ผ่านไป
อืม เออ ตกก่อนเดียว
ชมวิวทิวทัศน์นะครับ เพื่อเป็นอาหารสมอง
อืมมื้อนี้ยังบ่ทันได้ออกไปไสเทื่อหากออกเดี๋ยวนี้
เพิ่งว่าจังออกจากบ้านนี่ละมื้อนี้
อืม
ตลาดก็บ่ไป
ตลาดก็บ่ไปกินไข่เอามื้อนี้
มื้อ
เอา
เมนูไข่
เมนูไข่เพิ่มโปรตีนก่อน ถามลูกสาวกินข้าวกับหยังไข่ มื้อใดก็ไข่มื้อใดก็ไข่ <laughs> ไข่อยู่หั้นตลอดแหละ
<laughs> กินแต่ไข่เลย
โปรตีนคือสิหลายคักแล้วเว้ย อ๋อเขามาซิดเบ็ดข้างหลัง
สิบเอ็ด
โปรตีนไข่เยอะๆ
เดี๋ยวจะพาขี่รถอ้อมไปฮอดพุ่นหม่องเขาแล่นวาวพุ่นล่ะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเฮาแต่บ่อยู่หั่นเฮา จะเลยไปอยู่
ขี่ผ่าน
บ่ผ่านดอกสิจอดเบิ่งหน่อยหนึงอยู่ ละ
จอดเบิ่งหน่อยนึงบ่
จอดเบิ่งหน่อยหนึง
สนามวาว แน่นอนค่ะ <laughs>
ว่าวก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
มันก็แม่นกีฬาแหล้ว
กีฬาวิ่งว่าว
กีฬาก็ ให้อันนั่นแหน่ <laughs> โอ้ทางคักเนาะ สอนทางเด้
<laughs>
เบิ่งถนนพี่น้อง ถนนงามๆ ถนนข้างนองเด้นี่ ป้าโถคือขี้แห้งแท้
โอ้หม่องแล่นว่าวหม่องนี้มันไอ้นั่นเด้
โอ้น้ำท่วมมองเล่นว่าวเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ
น้ำท่วม นี่มีใบเตยอยู่นี่เดี๋ยวพาเดี๋ยวเบิ่งใบเตย
เด็กน้อย สวัสดีค่ะคนสวย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ใส่ว่าวอัน
สวัสดี
<laughs>
ว่าวตัวใดตัวของพ่อ
สวัสดีครับผมชื่อทัพไทยนะครับ
ฮะ เอ้า
บ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นบ่บ่ขึ้น
ทำนี่ละ
เอา
เปิดให้ยัง
<laughs>
กูจักไปยัง
<laughs> บ่มีลม
เออลมบ่มี ลมบ่มีว่าซั่น
น้ำท่วม
เอาอันนึงอันของผู้ใดกันอยู่เทิงว่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ตัวน้อยๆนี่
หนวดของ
ของใครอ่ะ
ของ ลุงแปะ
ของลุงแปะ
อืม
ของลุงแปะอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ผูกเชือกไว้ใส่นี่
<laughs>
ป๊าดเมฆก้อนนี้มึงเนาะ
มันขึ้น
ของลุงแปะ
เบิ่ง
เร็วบ่เห็นดึกติ
เห็นนี่
เห็นอยู่บ่
นี่น้อยๆคืออันนก
น้อยๆ
<laughs>
เบิ่งก้อนเมฆครับเบิ่งก้อนเมฆก้อนนี้เด้อ
ก้อนเมฆ ว้าตัวก้อนเมฆสวย
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำหม้องที่เฮาลงไปแล่น
นี่
น้ำมันขึ้นมื้อนั้นมันบ่ขึ้นหลายปานนี้มื้อนี้มันขึ้นหลายกว่าเก่า
มองเล่นวาว เนาะ น้ำล้น
น้ำล้น พอไปเตยงมวาวอยู่มันบ่มีลมมันก็เลยบ่ขึ้นว่าซั่น
ไปฮอดพุ่นน่ะน้ำท่วม
ไปเฮาไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเบิ่งข้างหนองไปเรื่อยๆ
นี่ ไป
ดูอากาศ
สูบอากาศ <laughs>
เสริมอาหารของเสริม
อันนี้ข้างหลังของเราเขาเจ้ากำลังเริ่มปล่อยเนาะ
คือมาปล่อยวาวคือกันล่ะแต่ว่ามันลมบ่หลาย
นี่ แม่น ลมบ่หลาย
ลมบ่หลายเอาขึ้นบ่ได้
นี่หม้องนี้ก็ท่วม เอ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังอันนั้นสองคนน่ะ
หาซีดเบ็ดกันนะ
บ่
ซีดเบ็ด
อ๋อย่างไปเรื่อยๆนะ
ซีดเบ็ดลาก
อืมเบ็ดลากต้องแบบนั้น
มันจะมีเบ็ดลากเบ็ดจุ่มเบ็ด
เออ
ไอ้แซ่
อืม
มันมีหลายแบบ นี่เขาเจ้ามาจอดกินข้าวอยู่นี่ก็คักแน่นี่เห็นว่านะ
อืม นี่เขาเจ้ามาจอดกินข้าว <chuckles> คักบ่ธรรมชาติ โอ้ย
ก็
นั่งกินข้าวชิลๆ
แสดงว่าเขาเจ้าสินั่งกินโดนยกเห็นเอาหลอดไฟลงไปนำ
บ่
แหมหลอดไฟหลอดที่ชาร์จไฟเห็นไหม
เออ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งพู้น บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังเบิ่งบ่เห็นดอกมันไกลโพด
อันนั้นก็
เอาปลาบ่ น่าจะสิเบ็ดเนาะ
ซีดเบ็ด
นี่เป็นกลุ่มอยู่หั้น
ผมนั่นซีดเบ็ด
เออสิเบ็ดเด้ นี่ต้นไม้นี่หลังต้นไม้เรานี่เป็นกลุ่มคนน้อยๆ เห็ <chuckles> นแต่หัวนี่ บ่แม่นคนแถวนี้นี่หว่าหึ
ฮะ
คนที่มาตัดอันต้นยางนี่บ่
แถวนี้แล้วเขาเจ้า
อืม
โอ้เขาเจ้ารถแล่นเข้ามาพี่เลย
นี่เขาจะมาตัดต้นยาง
ต้นยูคา
เออต้นยูคานะบอกผิด อันนี้ก็มีอีกสวนหนึ่งเนาะ
แม่นอันนี้ก็สวนยูคาป่าใหญ่นี่
เออ
เขาเจ้าจะปลูกขายต้นมันต้นยูคา
อ๋อ มันราคาแพงอยู่บ่
ก็บ่รู้คือกัน
อันนี้ อ้อมเนาะเราอ้อมขี่อ้อมไปพู้น
อ้อมหนอง
ที่จริงเราถ้าเราเข้าอันนี้มันก็ น่าเกลียดเว้ย <chuckles>
เขาบ่กล้าเข้ามันเห็นว่าป้ายว่าห้ามเข้า
บ่กล้าเข้า เออ <coughs>
เลยบ่กล้าเข้า
ก็เลยบ่กล้าเข้าขี่รถอ้อมเอา
แล้วถ้าผู้เขาเจ้าเคยขี่เข้าไปผ่านเข้าไปเขาเจ้าก็สิไปตลอดเนาะ
แม่นแต่ว่าเราบ่เคยขี่เนาะเราบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ เบิ่งข้าว ข้าวงามงามเด้
ปีนี้สุดยอดเลยข้าวงาม
อือ
ไปเบิ่งต้นอันนี้กันนะมันอันนั้นบ่
ต้นหยังนี่ยังอยู่ดิ
เก็บบ่
เก็บไปกินกับหยัง มื้อเรากินกับไข่บ่ <laughs>
เก็บไปกินกับแจ่ว โอ้มันบ่หลายบ่เอาดอก ผักเม็กยอดผักเม็ก
น้อยเนาะ สงสัยมีคนมาเก็บ
มันก็ แม่นคนก็เก็บกินคือกัน
อืม ฮอดบ้านแล้วสุดบ้าน นี่ทางนี้ก็มีข้าวอีก
ข้าว อีกจักหน่อยนะมาคันมารอบต่อไป เราสิได้เบิ่ง ข้าวออกดอกข้าวออกถอกฮวง
แม่นท้ายเดือนนี้แหละมันเริ่มมาแล้ว ท้ายเดือนนี้ก็มานแล้วแหละ
ตอนนี้ม่านแล้ว
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาม่านแล้วเด้
อืมอ๋ออันนี้น้ำหลายเกินวะ มึงไม่เข้าจนฮอดครึ่ง
เขาอีเตี้ยบ่นี่
<laughs>
แต่ว่าถ้าเบิ่ง
ถูกเพราะว่าน้ำมันหลายเกินบ่
โอ้ยรักหลายบ่หลายแล้วฝนบ่เซาตกจักเทื่อ
อืม ทั้งหญ้าทั้งเขาแหละพี่น้อง นี่ทางนี้ก็
งาม
งามเขาก็งามหญ้าก็งาม
มาพอตลาดนัดบ้านหมูม่นนะครับได้ซื้อมาซื้อกับข้าว
ได้ หนังงัว40 บาท แล้วก็ผัดไทย
ผัดไทยมาปังมาปังผัดไทย
ผัดไทย อันละ25 บาทเพิ่นแถมให้อันหนึ่ง
แถมให้อีกบอกว่า
แล้วก็มีผักหอมเนาะ
เป็นเอฟเป็น นักร้องนะครับเป็นนักร้องที่มาขายผัดไทยที่เพิ่นไปเฮ็ดเพลงนำล่ะบอกว่าขอสนับสนุนเด้อแต่เก่าก็มีแต่เพิ่นให้นะครับ
แม่น แม่นเพิ่นเอาให้
บ้านนี้เฮาเอาสองห่อยังมาแถมอีกห่อนึง
เราซื้อ ยังแถม <laughs>
<laughs> อันนี้นะแล้วเขาเอิ้นว่ามิตรภาพเนาะ
แม่นเพิ่นแถมให้ห่อหนึ่ง
ว่าที่ไป ถ่ายนั่งในมันก็เพลงเนาะตลาดนัดกับเพลงนี่มันเจอกันครับ
แม่น
ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศคือเบิ่งนะครับเอานี่อาศัยว่าเว้าแห้งๆนี่
แม่น เว้าแรงๆแม่นแล้ว
เว้าแห้งๆเพื่อมันกลบเสียงเพลงเนาะครับ แล้วก็เฮาก็คงจะปิดคลิปไว้อยู่นี่ซะก่อนนะครับ
แม่น มื้อนี้หมดงบ100พอดี
100 บาทสำหรับค่ำคืนนี้
แม่น
กินในทั้งแรงทั้งเช้านะครับ
แม่น
เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย